วิดีทัศน์ในการแนะนำนะคะระบบ ของกรมศุลกากรนะคะและที่มาที่ไปของการปลดล็อกพืชกระท่อม
ป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ท่านอธิบดีรองอธิบดีกรมศุลกากร และท่านผู้บริหารจากหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน รวมทั้งท่านผู้มีเกียรติ
พัชระอนันตศิลป์ ท่านเลขาธิการ ปปส ท่านวิชัยชัยมงคล ท่านรอง อธิบดีกรมศุลกากร ท่านรองเลขาธิการปปส
โดยมีทางสำนักงานปปสและกรมศุลกากรค่ะเป็นการลงนามความร่วมมือในการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกัน
เดี๋ยวมีวิดีโอด้วยนะครับ
ขอขอทางทีวีด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ
และในลำดับถัดไปนะคะขอเรียน โดยมีทางสำนักงานปปสและกรมศุลกากรค่ะเป็นการลงนามความร่วมมือในการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกันนะคะ